สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly กันอีกเช่นเดิมนะคะหัวข้อของเราในวันนี้นะจ๊ะก็คือหัวข้อที่ว่าเขาเปลี่ยนไปจริงหรือว่าคุณแค่คิดไปเองมาถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปเช็คพลังงานเขาคนนั้นพร้อมๆกันเลยจ้าก่อนอื่นคำใบ้แม่หมอขอดูก่อนว่าอะไรที่ทำให้คุณคิดว่าเขาเปลี่ยนไปนะคะเขาเปลี่ยนไปยังไงนะแม่หมอขอ5ใบจ้ะ เราไปดูกันก่อน และลองฟังนะคะว่าตรงไหมนะตรงกับพลังงานเราไหม เขาเปลี่ยนไปยังไงจ๊ะ ใบแรกนะคะคิงถือถ้วย อัศวินดาบนะคะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ค่อยเอาใจคุณเหมือนเดิม ดูมีความเป็นอีโก้ขึ้นปากร้ายขึ้นใจร้อนขึ้นคุณพูดอะไรผิดหูนิดนึงนี่เขาแบบว่าโอ้โหอารมณ์นี่แบบมาและอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่คิดอะไรก็พูดอย่างนั้นไม่ค่อยเอาใจไม่ค่อยหวานเหมือนแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยพูดออกมาตรงๆแล้วก็ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเฮ้ยเราเป็นคนรักเป็นคนคุยกันจริงไหมเนี่ยทำไมฉันเหมือนกับว่าฉันโสดอะเหมือนกับว่าฉันอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งก็อาจจะแบบเงียบๆไม่มีเวลาได้คุยกันได้แบบหวือหวาได้กุ้งกิ้งงุ้งงิ้งกันอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยพักเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเดี๋ยวทีเนี้ยเรามาดูว่าเขาเปลี่ยนไปจริงไหม เขาเปลี่ยนไปจริงไหมหรือว่าคุณนะคะแค่คิดไปเองนะ เขาเปลี่ยนไปจริงไหมคะ ใบแรกนะคะ6ถ้วยนะ7ถ้วยนะคะ3ดาบ แม่หมอมีความรู้สึกว่า dark อีกแล้วนะ <laughs> dark แล้วแต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่อินไม่ซีเรียสนะคะอันนี้นะก็เป็นการดูแบบพลังงานโดยรวมบางทีมันอาจจะแบบยังไม่ใช่เรื่องของเราก็ได้นะถ้าอยากให้มั่นใจว่าเป็นเรื่องของเราแม่หมอแนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวดีกว่านะคะเพราะอันนี้ก็แบบมันดูแบบขำๆอ่ะเหมือนกับว่าเช็คพลังงานขำๆอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งแบบไปคิดว่าเป็นเรื่องราวของเราซะทีเดียวอะไรอย่างงี้ไม่เอานะดูแล้วอย่าอินแล้วเอาไปทะเลาะกันนะคะไม่เอานะดูเพื่อความบันเทิงมันอาจจะเป็นพลังงานของใครก็ได้มันอาจจะไม่ใช่ของเราก็ได้นะคะนะแม่หมอมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาอาจเป็นคนที่เหมือนกับแบบว่า เคยมีแฟนเก่าเนอะหรือเคยมีความรักครั้งเก่าๆ แล้วคนเก่าคนนั้นเหมือนกับว่าเขาเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้ได้รู้จักได้แบบอะไรกันเขาอาจจะเจอกันทางโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่าเคยทักกันบนโลกออนไลน์แล้วแบบเจอกันอะไรเงี้ยแล้วมันเหมือนกับว่า spark เนาะมันเหมือนกับแบบว่า ยังไงความทรงจำเก่าๆเหมือนมันกลับมาอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้กลายเป็น แม่หมอว่าคุณในบางคนคุณอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าที่เขาเปลี่ยนไปเพราะอะไรแต่ว่าคุณอาจจะแบบไม่แน่ใจหรืออาจจะแบบว่ายังไม่ได้ฟันธงอะไรขนาดนั้นอ่ะคุณอาจจะพอรู้พอระแคะระคายแล้วว่าเขาอาจจะแอบไปติดต่อกับแฟนเก่าหรือแบบติดต่อกับใครเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี่ย ในบางคนเป็นความสัมพันธ์รักสามเศร้าอะไรแบบนี้ด้วยนะคะนะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าที่เขาเปลี่ยนไปนะคะเขาก็เปลี่ยนไปเพราะว่ามีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นั่นเองค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือคนนี้ก็อาจจะมีความคาดหวังในความสัมพันธ์สูงอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าพอคบกับคุณแล้วมีพอมันมีคนที่เข้ามาทำให้วอกแวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบอะไรที่เราเคยทำดีเคยอะไรที่เคยถูกเคยอะไรมันผิดไปหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบทำให้เขาแบบอารมณ์เสียอะไรแบบนี้ใส่เราไปบ้าง ทีนี้ในเมื่อออกมาเป็นอย่างนี้แม่หมอจะดูต่อให้อีกนิดนึงแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมเขาจะกลับมาเลือกเราไหม แม่หมอขอดูต่อให้ค่ะ ขออีก5ใบค่ะ อย่าเพิ่งนอยนะอย่าเพิ่งเอาไปอินไปคิดว่าเป็นเรื่องราวของตัวเองนะคะอย่างที่บอกไปเนาะ มันไม่ใช่ใครดูคลิปนี้แล้วเอาไปทะเลาะกันไม่เอานะคะเด็กถือถ้วยนะคะ สุดท้ายแล้วเขาจะยังเลือกเราอยู่ไหม The Fool โอเค สุดท้ายแล้วแม่หมอว่าเขาก็ยังเลือกเราอยู่ดีนะสบายใจได้มันอาจจะเป็น บททดสอบที่แบบว่ามีคนเข้ามาแล้วเหมือนกับทำให้เขาไขว้เขวทำให้เขาหวั่นไหวอะไรเงี้ยแต่พอท้ายที่สุดแล้วเขาจะรู้นะคะว่าใครมีค่าต่อเขาที่สุดใครแบบว่าควรค่าต่อการที่เขาจะแบบว่า มีความจริงใจให้ทุ่มเทความรักให้อะไรแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวสักพักนึงให้ปล่อยเขาไปก่อนเขาอยากแบบทำอะไรให้เขาทำตามใจแต่ต่อไปเขาจะมาขอโทษนะคะขอโอกาสจากคุณใหม่อีกครั้งนึงถ้าเกิดใครในที่นี้มีการห่างกันไปและอะไรแบบนี้นะขอแบบว่าขอห่างกันสักพักอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะกลับมาขอโทษขอโอกาสคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งถ้าใครตอนนี้ความสัมพันธ์ยังแบบยังไม่ได้แบบมีการตัดขาดอะไรกันเดี๋ยวเขานะคะจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมมาขอโทษคุณสำนึกผิดในสิ่งที่เขาเนี่ยนะคะทำลงไปนั่นเองจ้านะจบค่อนข้างดีจบค่อนข้างดีก็ให้คุณนะคะอย่าคิดมากเนาะเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเองค่ะนะ โอเคใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมานะจ๊ะตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะก็อย่างที่บอกไปไม่อินไม่ซีเรียสนะคะอย่าเพิ่งคิดว่าเป็นเรื่องราวของเราแบบเต็มเต็ม 100% นะคะจนกว่าจะได้มาเช็คดวงส่วนตัวนะอันนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของคุณนะคะคนเดียวนะคะไม่ได้มีพลังงานอื่นมาปะปนนะคะนะโอเควันนี้ก็เท่านี้นะคะพอแบบขำๆดูขำๆเช็คพลังงานขำๆอย่าไปคิดอะไรมากนะจ๊ะนะก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย